อยู่กันในเกม Garena Free Fire กับผม Dark Fox นะเหมือนก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเล่นกันในโหมดของ 4v4 อีกเช่นเคยนะ ก็เอาชุดชาวล็อกมาเล่นนะ เป็นชุดที่แบบโคตรตำนานนะชุดนี้นะ ไปฮะ let's go เอ้ยแต่ผมชอบนะชุดนี้มัน น่ารักดีฮะ ดูเป็นไอดอลเดีย <laughs> นะฮะมาแล้ว มีคนหรือเปล่านะฮะทางนี้ ชึบชักปืนมาก่อนละกัน ปืนพกนะ เป็นปืนก๊อกนะฮะ ด้านล่างเห็นหนึ่งคน มาแล้วมาแล้วโดนไป7 damage นะ เอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งออกไปเข้ามาก่อน ฝั่งนั้นคือน่าจะโหดนะ ผมก็แบบต้องระวังนะฮะ ถ้าเกิดว่าทีมนี้คือเล่นดีก็ดีไปนะฮะ ผมก็เจอแบบทีมแย่ๆมาก็มีเหมือนกันเฮ้ยมีคนอ้อมมาว่ะ มีคนอ้อมมาอ้อมมาทำไมเหรอเพื่อนฮะ ก็มาดีก็มาดีนะฮะ ก็มาดีน้องๆ ตายไปดิแตกไปดิก็แตกไปดิครับ แตกไปดิ ก็คือว่าไอ้ตาเมื่อกี้คือผมไปเจอแบบ คนแบบเล่นแบบห่วยแตกมากนะ ก็เลยแบบหัวร้อน gaming เลยนะฮะ เอาเพื่อนซ้ำไปละตรงนี้ หลังหรือหน้านี่ว่าด้านบนหรือเปล่าเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะ ผมกลัวหลังเข้าดิมันมี2ตัวฝั่งนั้นน่ะ ชุบเลยชุบเลยชุบเลยเรามีสายชุบอยู่ฮะในทีมเจ๋งไปเลยฮะพันอีกรอบหนึ่งแล้วกันพัน2รอบ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ใจเย็นๆกันพวกนาย อีก2คนนะอีก2คนด้านล่างปะล่างหรือบนวะเนี่ย มันอยู่ไหนอะอยู่บนเหรอ บนหลังคาเหรอ ไอ้พวกนี้คือชอบเป็นลิงกันนะแต่อีกคนนึงอะ เฮ้ยเดี๋ยวกันมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้า ผมว่าบนหลังคาปะเนี่ยสภาพนี้ไม่รู้นะ ขอดูตรงนี้ก่อนละกันฮึบไม่มีผมว่าบนหลังคาแน่นอนเอาเรียบร้อยตายหมดแล้ว อีกคนนึงคือมันเสียชีวิตที่ว่าโดนวงบีบเหรอ โอเคฮะ จัดว่าทีมนี้คือเล่นดีมาก ผมเกลียดแมปนี้อ่ะผมเกลียดไอ้เมืองเนี้ยคาโตลิสอ่ะมันขึ้นด้านบนหลังคาได้ โอเคฮะมาเอาฟาร์มัสมาแล้วกันนะฮะ เพื่อนเรานี่แบบชุดโคตรสวยเลยฮะดูดิเป็นชุด สายลับมังกรปะ โคตรสวยอ่ะ คนนี้ก็มีชุดเหมือนกันฮะชุดแบบ สวยๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ใครซื้ออะไรเนี่ยซื้อกระสุน SMG เยอะเลย <laughs> เราใช้ปืนนะเนี่ยเพื่อน โอเคฮะไป let's go ฝั่งนั้นคือมันต้องขึ้นบนหลังคาสักคนหนึ่งแหละนะฮะ เราก็ต้องระวังนะ มาปะมาปะ ไม่มาว่ะ เฮ้ยผมเห็นคน หลังคาหรือเปล่านะ <laughs> ผมอ้อมแล้วกันนะต้องเล่นอ้อมแล้วแบบนี้ อย่าบุกแบบตรงๆนะถ้าเกิดบุกตรงๆนี่ตายนะแบบนี้ ผมมีประสบการณ์อยู่ก็คือแพ้บ่อย <laughs> นะฮะเป็นบทเรียนสำคัญเลยแหละนะฮะยิ่งแพ้นะฮะ ก่อนนะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิงใครเหรอเพื่อนเจอฟาร์มัสไปหน่อยละกัน ตายเรียบร้อยนะฮะเอ้ยใครดาวอ่ะเอาเพื่อน เราไปหมดเลยลืมดู เว้นแล้วไงเพื่อน ได้มาหนึ่งคนนะแต่ก่อนนะอีกคนนึงอยู่บนหลังคานี่หว่าดาวบนหลังคาเฮ้ยลงมาดิคานลงมา เฮ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับน้องๆ ก็มาดิครับตายไปดิซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำไม่ได้วะหลบไปได้นะฮะ อีก2คนโอเคเรียบร้อยแล้ว พันยาแป๊บนึง โอเคครับมาต้องจริงจังแล้ว
Double kill.
แม่งเอ้ยก็มาดิครับ ใครกลัวล่ะใครกลัว เสียงตรงไหน ตรงไหนวะเนี่ย ด้านหลังอ้อมบ้าไม่มีใครอ้อมมาแล้วเพื่อนเราไปยืนอะไรนะ เอาเพื่อน โดนแล้วไงไปยืนนิ่งเลยฮะ
Triple kill.
นิ่งเลยกลายเป็นกล่องไปแล้ว ไม่ 1-1แล้วอ่ะเอาก็มาดิใครกลัวล่ะโผล่มาดิ โผล่มาเลยโผล่มาโผล่มาอ้อมป่ะไม่อ้อมนะ ไม่อ้อมไม่อ้อม มันอยู่ไหนวะเนี่ย มันกลัวผมเปล่า <laughs> มันไม่กล้าออกมาเฮ้ยด้านบนบนหลังคา บนหลังคาบนหลังคาทำอะไรอ่ะเพื่อนตายไปดิก็มาดิครับน้องๆคนหัวร้อนตอนเนี้ย <laughs> แต่ว่าก็แบบก็ได้อยู่นะตานี้ มา แบบลงสีเอาไปเลยเพื่อนปืน P90 ไปแล้วไม่เอาละ เราจะเอาเป็นเกาะเวล3แล้วกัน แล้วก็เอาที่ชุบแล้วกันเผื่อโดนยิงตายนะฮะ จะได้ชุบตัวเองขึ้นมาได้ไงโอ้โหคนนั้นแบบ ชุดไอ้มังกรนั้นน่ะ <laughs> ไม่แบบพร้อมบวกอะสงสัยแค้นมากอะนะฮะพร้อมบวกเลยคนเนี้ย จัดไปเพื่อนโอ้โห บุกไปแล้วอะ ผมว่าเขาคงแบบจะหัวร้อนนั่นแหละ บุกไปแล้วบุกไปแล้วเฮ้ยใครโดดใครโดดโดดทำไมหรอนะฮะโดดทำไมหรอเพื่อนดาวไปที่ <laughs> โดนเข้าหัวแบบเต็มอ่ะเมื่อกี้เนี้ย จัดว่าเด็ดนะ จะมีใครไปชุบเปล่า เฮ้ยหวัดดีหวัดดีนายทำอะไรหรอตาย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 ไปตายไป เพื่อนจัดการเลยเพื่อน เหลือหนึ่งคนแล้วบุกไปเลยโถมหนักโถมหนัก โถมหนักไปเลย จัดไปฮะเพื่อนยิงมันโอ้โหเสียงปืนแบบโคตรดังเลยใครใช้ sniper เหรอ มีคนใช้ sniper rifle เหรอเสียงแบบต้มตั้มต้มตั้มเลยฮะ มา โอ้โหโพชินกอีกแล้วเหรอแบบนี้คือต้องเอาปืนเป็นสายซุ่มแล้วกัน ผมต้องลองเล่นปืนนะเนี่ย <laughs> AWM Magnum นะฮะผมจะไหวปะเนี่ย ไม่ผมว่าไม่น่าไหวว่าผมเล่น sniper ได้ บอกตรงๆก็คือไก่มากยิงไม่ค่อยโดนนะฮะโคตรไก่อะ แต่ก็จะพยายามเล่นให้ดีแล้วกันนะเพื่อน <laughs> พวกนาย พวกนายคือแบบทีมงานคุณภาพแบบสูงมากๆฮะโคตรโหด มาแล้วเป็นพล sniper แล้วอุ้ยโดนแล้วหนึ่งทีใครมันยิงวะเนี่ย บัดดียิงใครเหรอเพื่อนไม่ down ปืนซ้ำปืนซ้ำปืนฟ้าซ้ำแล้วกันนะฮะแบบนี้เลยฮะต้องเอาแบบซ้ำไง เล่น2กระบอกนี้ฮะ combo กัน มา เฮ้ยใครมายืนเก็บของโอ้โหยืนเก็บของเลยนะเพื่อนยืนแบบนิ่งๆเลยนะ นิ่งอีกแล้วนะฮะนิ่งอีกแล้วซ้ำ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 ก่อนอีกคนหนึ่งซ้ำไม่ได้วะ ต้องเข้าไปหานะฮะ อย่าชุบกันนะอย่าเพิ่งชุบกันนะ อย่าเพิ่งชุบกัน รอคุยกันก่อน เราคุยกันได้นะเพื่อน ยิงไปหนึ่งทีแล้วกันเรียบร้อยอีกหนึ่งคนน่ะอีกหนึ่งคน นายมามอบซะดีกว่านะนายแพ้แล้วแหละนะฮะ <laughs> ในตาเนี้ย นายแพ้แล้วมอบเลยมอบเลย เฮ้ยด้านหน้า ด้านหน้าเอานี่ไง เรียบร้อยฮะ <laughs> นัดเดียวตายเลย <laughs> ลาดเพื่อนโอเคอะโบย่าไป บอกเลยว่านั่งบัลลังก์โชว์ไปหนึ่งทีแล้วกันนะฮะจัดว่าเด็ดแล้วทีมนี้แบบทีมนี้โหดมากนะ แบบนานๆที่จะเจอคนแบบทีมดีๆอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติคือผมจะเจอกับทีมแบบที่มันแบบเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะแบบทำให้เราหัวร้อนอ่ะ ในเกมเนี้ยบอกเลยว่าเจอเยอะมากนะพวก toxic เนี้ย ผมก็ได้ MVP ซะด้วยนะกี่ kill เนี่ย10 kill ซ้ำศพ0 damage 3,197 damage กันเลยทีเดียวนะฮะต้อง save ไว้ก่อนนะฮะ save ไปเต็มเครื่องแล้วเนี่ย มาดูเพื่อนเราดีกว่านะฮะ เพื่อนเราได้กี่ kill เพื่อนเราได้1นะฮะได้2ได้1แต่ว่าชุดแบบสวยมากอะคนนั้นน่ะคนที่ชื่อว่าอะไรเนี่ย โอฟาร์สักอย่างหนึ่งก็อ่านยากมากเลยเพื่อนตั้งชื่ออะ ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมลืมไปว่าผมก็นี่ฮะผมก็เข้า clan ของรุ่นน้องผมก็เป็น clan ของไอโฟมนะชื่อว่า Hunter Recon หรือเปล่าก็ถ้าเกิดอ่านชื่อผิดก็ขอโทษกันด้วยแล้วกันนะก็ ผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะเพราะว่า <laughs> ไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อนะก็แบบจนมากช่วงนี้นะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย